สวัสดีค่ะ วันนี้มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องพุทธคุณอิทธิคุณของพ่อขุนช้างนะคะ ว่าเด่นเรื่องอะไรนะคะ เพราะว่ามีผู้ที่บูชาเนี่ยหลายท่านเลยนะคะ มีการสอบถามเข็มเข้ามาว่าพ่อขุนช้างที่คุณเข็มจัดสร้างเนี่ยไม่ทราบว่าเด่นเรื่องอะไรครับ เพราะว่าแต่ละท่าน รู้สึกมีประสบการณ์ไม่เหมือนกัน เข็มจะตอบดังนี้นะคะ ด้วยมวลสารหรือมหามวลสารที่เข็มจัดสร้างพ่อขุนช้างนะคะ ด้วย การปลุกเสกนะคะ เข็มเน้นเลยนะคะ เรื่องการจัดสร้างพ่อขุนช้างเนี่ยพุทธคุณหลักๆนะคะ คือหนุนดวงชะตา ผู้ที่บูชาพ่อขุนช้างไว้ขึ้นคอเนี่ยก็จะได้รับพลัง อิทธิคุณ พลังบารมีของพ่อขุนช้าง และรวมไปถึงพลังบารมีของมหามวลสารที่เราจัดสร้างในการจัดสร้างพ่อขุนช้างนั่นเองนะคะ เด่นหลักๆเลยนะคะ ก็คือเป็นเมตตา เป็นณเมตตานะคะ ใครเห็นใครเอ็นดู ใครเห็นใครรัก ใครเห็นใครชอบพอ แต่เป็นเรื่องมหาเมตตานะคะ แล้วด้วยเรื่องของการงานคือเมตตาหนุนการงาน เมตตาหนุนอาชีพการค้าขาย เมตตาหนุนดวงการเจรจา พูดจาพาที การต่อรอง การพูดคุยหรือการสื่อสารทางวาทศิลป์ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ แล้วก็ไปหนุนดวงชะตาในเรื่องของอ่าโชคลาภ โชคลาภลอยนะคะ บางคนเนี่ยเจ้าชะตาที่บูชาพ่อขุนช้างอยู่ณเวลานี้ณเดือนนี้ณอาทิตย์นี้นะคะ มีดวงชะตาในเรื่องของโชคลาภ โชคลาภลอยนะคะ อาจจะตีความหมายไปได้หลายอย่าง อย่างเช่นบางคนนึกถึงการเสี่ยงดวง บางคนนึกถึงในเรื่องของ โชคลาภ ที่จะลอยมาหาผ่านทางการงานก็ดี หรือการติดต่อการค้าขายก็ดีนะคะ หรือแม้กระทั่ง วันนี้ไปได้โชคฟุกๆผ่านจากการออกไป เดินทางออกไปเที่ยวนะคะ แต่ก็ได้ลูกค้ากลับมา ได้เพื่อนร่วมงานกลับมา ได้ผู้ลงทุนกลับมานะคะ อันนี้คือการหนุนการงาน หนุนดวงชะตาของโชคลาภลอยนะคะ การที่เราโชคลาภลอยเนี่ยมันไม่ได้ตีความหมายถึงเสี่ยงดวงอย่างเดียวนะคะ บางทีโชคลาภลอยจากการงาน อย่างเช่นวันนี้เราไปทำงาน แต่เราได้โชคเบิ้ลสองเข้ามานะคะ อย่างวันนี้เราออกไปเที่ยว แต่เราได้โชคไปเจอลูกค้า ไปเจอคู่ค้า ไปเจอคนที่จะร่วมลงทุนกับเรา คนที่จะอยากได้สินค้าที่เราขายพอดี คนอยากจะร่วมโปรเจกต์กับเราพอดีนะคะ ในส่วนของตรงนี้เข็มจึงอยากจะบอกทุกท่านว่าพ่อขุนช้างเนี่ยเด่นมากๆเลย คือการหนุนชะตาการงาน หนุนชะตาการค้าขาย หนุนชะตาการเจรจาพูดคุยนะคะ สื่อสารปฏิสัมพันธ์ทางวาทศิลป์ทางวาจาทั้งหมดเลยนะคะ หนุนดวงโชคลาภนะคะ ลาภลอย โชคลอย โชคลาภลอยๆนะคะ หนุนดวงมหาเสน่ห์ หนุนดวงมหาเสน่ห์นี่หมายความว่าอย่างไร คือ ถ้าในช่วงเวลานี้ที่เรามีดวงเกณฑ์เจ้าชะตาของเราเลยเป็นเกี่ยวกับ เพศตรงข้าม พุทธคุณของพ่อขุนช้างก็จะไปดันตัวเนี้ยค่ะให้มันเกิดเด่นขึ้นมาเด่นชัดกว่าอย่างอื่นเลยนะคะเข็มถึงได้บอกว่าพ่อขุนช้างเนี่ยเป็นพุทธคุณครอบจักรวาลแต่เพียงแค่ว่ามันจะไปเน้นการหนุนหนุนนำหนุนและนำค่ะให้มันได้อะไรมาง่ายๆตามเกณฑ์ของเจ้าชะตาคือวัตถุมงคลทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นโภคทรัพย์ เมตตามหานิยมเมตตามหาเสน่ห์นะคะแม้กระทั่งการงานโชคลาภการค้าขายการเจรจา หรือแม้กระทั่งความคิด ทุกอย่างนะคะเราเนี่ยมีเกณฑ์ชะตาของของเราเป็นของตัวเราเองนะคะไม่มีอะไรได้มาฟุกๆหรือเหตุบังเอิญค่ะแต่ว่าด้วยความเชื่อความศรัทธาพลังมันเลยเกิดปาฏิหาริย์มันเลยมีนะคะแล้วก็ไปหนุนให้กับผู้ที่บูชาพ่อขุนช้างได้เกิดประสบการณ์ กับพ่อขุนช้างแบบที่มีรีวิวกันเข้ามาณปัจจุบันนี้แต่ที่เด่นนะตอนนี้เลยนะคะก็คือเรื่องเสน่ห์เรื่องโชคลาภลอยนะคะโชคลาภจากการเสี่ยงโชคอันนี้ได้แน่ๆแล้วก็ คนที่ตกงานขอการงานก็ได้งานนะคะมีมารีวิวเช่นกันนะคะแล้วก็ บางคน ไม่ได้บูชา แต่ศรัทธามากเลย ขอก็ได้นะคะมีมีมีเช่นกันนะคะอ่าเพราะฉะนั้นเข็มจึงอยากจะบอกว่าพุทธคุณของพ่อขุนช้างเป็นพุทธคุณที่ครอบจักรวาลแล้วแต่ว่าเจ้าชะตาเนี่ยที่บูชาพ่อขุนช้างจะนึกคิดอธิษฐานขอสิ่งใดแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะบุญนำพาวาสนาส่งหนุนนำนะคะบุญที่เราทำสั่งสมไว้มันจะยิ่งดันขึ้นมานะคะถ้าเราไม่เคยทำไว้เลยไม่เคยสั่งสมบุญพาวาสนาส่งไว้เลยมันก็ไม่ส่งไม่นำพามาเช่นเดียวกันนะคะความเชื่อ ใกล้เคียงกับคำว่า งมงายใกล้กันนิดเดียวมีเส้นบางๆกั้นอยู่นะคะแต่ว่าเข็มบอกได้เลยว่าพ่อขุนช้างเจ้าทรัพย์ที่เข็มจัดสร้างพุทธคุณสุดยอดจริงๆนะคะผู้ที่รับไปบูชาณปัจจุบันนี้รีวิวกันเข้ามาเยอะมาก บางคนมีแบบประสบการณ์แบบรถล้มรถชนไม่ไม่มีแผลไม่เลือดตกยางออกนะคะคือพุทธคุณสุดยอดเข็มต้องบอกเลยนะคะสำหรับคนที่เชื่อและศรัทธาในบารมีของพ่อขุนช้างเข็มจัดสร้างรูปและนามพ่อขุนช้างโดยผ่านการปลุกเสกของอาจารย์ตรีวิษณุราชันแห่งบ้านธัมมโชโตนะคะเพื่อให้ทุกคนได้รับพลังหนุนนำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เข็มศรัทธาและเหนือสิ่งอื่นใดคือพลังบารมีขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าหนุนรูปและนามนั้น โดยรูปลักษณ์ของพ่อขุนช้างให้ท่านผู้มีศรัทธาบารมีมันเกิดปาฏิหาริย์มันจึงปรากฏลืมนะคะว่าพ่อขุนช้างเจ้าทรัพย์หรือพ่อขุนช้างได้ชื่อว่าหรือเปรียบเสมือนว่า เป็นเทพเจ้าแห่งความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยดังนั้น เราผู้ที่บูชาหรือเจ้าชะตาดวงชะตาผู้ที่บูชาจงระลึกและนึกถึงไว้เสมอว่า เราจะร่ำรวยมั่นคง มั่งคั่ง ได้อะไรมาแบบง่ายๆทำงานก็ได้มาง่ายๆ ค้าขายก็ได้ลูกค้าง่ายๆ มีคนมาเหมาง่ายๆ ไม่ต้องคุยมาก ไม่ต้องเหนื่อยกระหืดกระหอบ ให้ได้โชคได้ลาภได้สิ่งที่สมประสงค์ดังใจหมายได้แบบง่ายๆ ผ่านตลอดสะดวก ไม่ติดไม่ขัด นี่คือความหมายและนี่คือความเด่นในเอกลักษณ์ของพ่อขุนช้างนะคะ จงเชื่อมั่น ว่าพ่อขุนช้างจะหนุนนำดวงชะตาของท่านให้ประสบความสำเร็จและได้ทุกสิ่งตามที่ใจเราปรารถนา แต่เหนือสิ่งอื่นใดอย่าลืมนะคะ บุญพาวาสนาสั่งสมบุญบารมี สร้างกุศลเยอะๆนะคะ วันนี้เข็มขอขอบคุณและขออวยพรทุกๆท่านที่ดูคลิปนี้อยู่ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานประสบความสำเร็จในการค้าเจรจาการค้าขาย ทุกสิ่งทุกอย่างแห่งผลน้ำมือที่ท่านลงมือกระทำขอให้ประสบความสำเร็จโดยความสมบูรณ์พูนสุขทำสิ่งใดก็ราบรื่นสมปรารถนาทุกประการนะคะ และพ้นจากทางแห่งทุกข์ทั้งมวลค่ะ